สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะลักจะมาชวนทำเมนูง่ายๆจากกระเจี๊ยบเขียวค่ะ วันนี้เราจะใช้กระเจี๊ยบเขียว 5-6 ฝักแบบนี้นะคะ แล้วก็ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรานำกระเจี๊ยบของเรามาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ เราจะล้างทั้งฝักแบบนี้นะคะ เราจะไม่ตัดค่ะ เพราะว่าถ้าเราตัดแล้วกระเจี๊ยบของเราโดนน้ำนะคะ เขาก็จะเป็นยางเหนียวๆค่ะ เราก็จะล้างทั้งฝักแบบนี้ก่อนค่ะ พอเราล้างเสร็จนะคะ ก็ให้เรานำกระเจี๊ยบค่ะ มาหั่นตามรูปแบบนี้นะคะ จะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามเราชอบได้เลยค่ะ หรือใครจะหั่นแบบเฉียงหรือว่าหั่นแบบกลมแบบลักนี้ก็ได้นะคะ ตามที่เราถนัดเลยค่ะ พอเราหั่นเสร็จแล้วก็นำกระเจี๊ยบของเราไปพักไว้ในชามก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ให้เรานำชามมานะคะ จากนั้นเราก็นำไข่ไก่ของเราค่ะ ที่ใช้2ฟองนะคะ มาตอกลงไปในชามค่ะ หรือว่าใครชอบกินไข่เยอะๆ สามารถเพิ่มปริมาณของไข่ได้นะคะ วันนี้เราใช้แค่2ฟองพอค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสชาติของไข่กันนะคะ เราจะเติมซอสฝาเขียวค่ะ หรือว่าใครจะปรุงรสชาติแบบไหนตามที่เราชอบได้เลย แล้วก็เราก็จะใส่พริกไทยค่ะ พริกไทยป่นลงไปนะคะ พอเราตีไข่จนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เรานำไข่ค่ะ เทลงไปใส่กระเจี๊ยบเขียวที่เราซอยไว้เมื่อกี้นะคะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราคนไข่กับกระเจี๊ยบนะคะ ให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอกระทะร้อนค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ แล้วให้เราผัดกระเทียมจนมีกลิ่นหอมก่อนค่ะ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมแล้ว จากนั้นก็ให้เรานำกระเจี๊ยบที่เราใส่ไข่ลงไปในกระทะนะคะ ให้เราใช้เป็นไฟกลางค่ะ นี่นะคะ พยายามยีไข่อย่าให้เป็นแผ่นนะคะ นี่ค่ะ ทำให้เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เราจะคั่วแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาแห้งเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ จะทำให้กระเจี๊ยบของเราค่ะ ไม่มียางเหนียวไม่เป็นเมือกนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบเมือก ไม่ชอบเหนียว ลองนำกระเจี๊ยบมาทำเมนูนี้ดูนะคะ แล้วจะอร่อยติดใจเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนแห้งแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ของรักประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ กระเจี๊ยบคั่วไข่นี่นะคะ หอมกระทะมากๆเลยค่ะ สีสวยน่ารับประทาน ถ้าเราเสิร์ฟกับน้ำพริกกะปินี่ยิ่งเข้ากันเลยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำจากกระเจี๊ยบเขียว ลองทำกันดูค่ะ รับรองอร่อยติดใจ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ